สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นนางเอกของซีรีส์ Lord el melloi ที่สอง Case Files เลยก็ว่าได้ และเธอนั้นก็ยังเป็นผู้ช่วยของ Lord el melloi ที่ สอง อีกด้วย ประวัติของเกรค่อนข้างซับซ้อนเล็กน้อย เธอเป็นคนของตระกูลเฝ้าสุสานอาเธเรีย และอีกหนึ่งหน้าที่ของตระกูลนี้คือหาวิธีชุบชีวิตกษัตริย์อาเธอร์ให้มีเนื้อหนังและวิญญาณ แต่ส่วนใหญ่ก็มักล้มเหลว เมื่อเกรถือกำเนิดออกมา คนในตระกูลก็แปลกใจที่เธอมีหน้าตาที่เหมือนกษัตริย์อาเธอร์หรืออาเธเรีย เธอมีเส้นผมสีเทาและดวงตาสีเขียว และบนหัวของเธอนั้นก็ยังมีหงอนที่คล้ายคลึงกับอาเธเรียอีกด้วย คนในตระกูลจึงสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีเชื้อสายของกษัตริย์อาเธอร์ทำให้คนในตระกูลปฏิบัติกับเธอแตกต่างจากเด็กทั่วไป เป็นเหตุทำให้เกรเกลียดและกลัวใบหน้าของตนเอง จึงทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีใบหน้าที่เรียบเฉยและไร้อารมณ์ ต่อมาชาวบ้านพยายามอัญเชิญวิญญาณของกษัตริย์อาเธอร์เพื่อใส่เข้าไปในร่างกายของเกร ถ้าหากทำจริงวิญญาณของเกรก็จะหายไปตลอดกาล เมื่อเวเวอร์ได้ยินข่าวจึงไปเยี่ยมหมู่บ้านและรับเกรมาเป็นผู้ช่วยฝึกฝนกับเขาที่มักตามเขาไปทำภารกิจนอกหอนาฬิกาเสมอ และเพราะใบหน้าของเธอเหมือนอาเธเรียมาก เวเวอร์จึงมักบอกให้เกรใส่ hood ปกปิดใบหน้าเวลาอยู่ต่อหน้าเขา เพราะเวเวอร์ไม่ชอบอาเธเรียเพราะมีส่วนในการตายของอิสกันดาในช่วงของ Fate Zero เกรเป็นเจ้าของหอกวิเศษที่เหมือนเคียวยักษ์ลองโกมิเนียที่อดีตเคยเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์อาเธอร์ที่ใช้ฆ่ามอร์เดด มีการตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับเกรจากผู้ชมส่วนใหญ่กันว่าเธอน่าจะเป็นเชื้อสายของเบดิเวียหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลม ผู้ซึ่งเอาดาบของกษัตริย์อาเธอร์ไปคืนให้กับเทพีแห่งแม่น้ำวิเวียน เลยกลายเป็นว่าตระกูลของเธอนั้นทำหน้าที่เฝ้าหลุมสุสานไปด้วยเลย และเหตุผลที่ทำไมหอกถึงกลายเป็นกล่องและเคียวไปได้ นั่นเพราะหลังจากอาเธเรียตายลงไปก็ได้มีการสร้างอุปกรณ์ในการเก็บรักษาหอกลองโกมิเนียไม่ให้สูญเสียพลังและความลึกลับไป โดยกล่องมีชื่อว่าแอดถูกสร้างโดยมีบุคลิกและนิสัยของเซอร์เคหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมและกินพลังเวทและกายวิญญาณเป็นอาหาร ตัวแอดสามารถกลายเป็นเคียวหรืออาวุธต่างๆที่ฟันพวกภูตผีได้ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เนื่องจากข้อมูลของน้องเกรในตอนนี้มีน้อยมาก คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ